อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนบอลทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีฟุตบอลมาให้หนึ่งคู่นะครับ น่าติดตามมากเลยครับ เป็นฟุตบอลสวีเดนนะครับ สวีเดนระหว่างมัมโม่นะครับ จะเปิดบ้านพบกับวานาโม่นะครับ วันนี้นะครับเขาให้มัมโม่เป็นต่อเยอะมากเลยนะ ผมว่ามัมโม่นี่ต่อแพงไปนะครับสำหรับผม วานาโม่นี่ก็ฟอร์มดีนะครับห้านัดหลังสุดก็แพ้มาแค่เกมเดียวนะครับ ส่วนมัมโม่นะครับห้านัดก็แพ้ไปถึงสามนะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ เกมนี้นะครับ ผมมองว่าวานาโมจะบุกจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ให้เลือกไปเชียร์ไปทางวานาโมนะครับ เดี๋ยวแถมให้อีกสักหนึ่งคู่นะครับ แถมให้อีกสักหนึ่งคู่นะครับ เป็นฟุตบอลเดนมาร์กนะครับ เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับ ระหว่างอาร์ฮุสนะครับ อาร์ฮุสเจอกับจะเปิดบ้านเจอกับน็อตน็อตเจลแลนด์นะครับ เกมลีกนะล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับน็อตจอตแลนด์ก็น็อตเจลแลนด์ก็เปิดบ้านชนะวีบอกไป สี่หนึ่ง เลยนะครับ สี่หนึ่ง เลยนะครับ ส่วนอารุสนี่ก็เกมลีกก็ชนะเวเจนไป หนึ่งศูนย์ นะครับ และล่าสุดไปเตะฟุตบอลยูฟ่านะครับ ก็ไปแพ้มา สามศูนย์ เลยนะ ผมมองว่าฮารุสจะไม่ชนะแน่นอนครับ ผมว่าเหนื่อยล้าแน่นอนนะครับ คู่นี้นะครับให้เลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างน็อตเจลแลนด์นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้สองคู่นะครับ ฝากไว้สองคู่ด้วยกันนะครับ เป็นวานาโมนะครับ แล้วก็น็อตเจลแลนด์นะครับ ผมมองว่าสองทีมเยือนนี้จะบุกมาไม่แพ้แน่นอนครับ ยังไงก็ไม่แพ้อาจจะเฉือนชนะได้ด้วยนะครับ อาจจะเฉือนชนะได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้สองคู่นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ เข้าครอบครัวของเรานะครับ ก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเมื่อวานก็พักไปครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ป่วยนะครับ ร่างกายไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยพักไปหนึ่งวันนะครับ เมื่อวานบอลสำหรับบอลเดี่ยวนะครับ แต่ในครอบครัวของเราไม่พักนะครับ ผมก็ยังทิ้งโครงการต่างๆไว้ในครอบครัวตลอดนะครับ <coughs> วันนี้ก็ฝากไว้สองทีมด้วยกันนะครับเดี๋ยวโครงการต่างๆ ผมจะไปให้ไว้ในโน้ตกลุ่มเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวเรานะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพบกันพรุ่งนี้นะครับ มาดูว่าพรุ่งนี้เราจะหวานเจี๊ยบนะครับ สวัสดีครับ